วันนี้เวลา 16:35 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณห้องพิธีชั้น 10 โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ทรงบำเพ็ญพระกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 5 ธันวาคม 2563 โอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโดยเสด็จด้วย การนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ทรงกราบ เสร็จแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงกราบ ทรงศีล เมื่อประธานสงฆ์ถวายศีลจบ พระสงฆ์10 รูปจากวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร และวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร เจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงกล่าวคำถวายสังฆทาน เมื่อพระสงฆ์กล่าวสาธุแล้ว ทรงประเคนเครื่องสังฆทาน ถวายแด่ประธานสงฆ์และพระสงฆ์ตามลำดับ เสร็จแล้วทรงทอดผ้าไตร10 ไตร ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ทรงกราบที่หน้าพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 แห่งราชวงศ์จักรี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ ทรงให้ความสำคัญด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตแก่เยาวชน ให้ได้รับการศึกษา และให้ชุมชนในพื้นที่ห่างไกล ได้มีบริการด้านสาธารณสุขอย่างเท่าเทียมซึ่งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงมุ่งมั่นสานต่อพระราชปณิธานสืบไป